ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผม จะมารีวิวนะครับไม้ โกโปรนะครับ
Wow.
แต่เป็นไม่ใช่ของแท้จากศูนย์โกโปรนะครับ จะมาดูว่าเขาใช้งานได้ไหมนะครับที่ผมสั่งไปนะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ100 กว่าบาทนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า
1xx.
ประสิทธิภาพนะครับจะต่างจากของ โกโปร ของจริงยังไงครับของจริงที่ผม ได้มากับกล้องนะครับก็ จะเป็นแท่งยาวๆแล้วก็สไลด์ได้ จะตรงนะครับจะงอไม่ได้แต่ตรงนี้นะครับผมสั่งมา100 กว่าบาทไม่รู้จะ คุ้มค่าไหมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับแกะกันเลยครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ three way นะครับ แบบนี้เลยนะครับ100 กว่าบาทนะครับมาดูกันนะครับว่า จะใช้งานกับ โกโปรของเราได้ไหมนะครับ อันบล็อกแล้วนะครับก็ จะได้ สาย1อันนะครับ แล้วก็ ตัวล็อกนะครับ นี่ครับ ตรงปกหรือเปล่านะครับ น่าจะตรงปกนะครับเขาบอกว่า มันเป็น3ท่อน1 2และ เฮ้ย ทำไง อ๋อ นี่ที่เป็นที่ล็อกนะครับเป็นที่ล็อก แล้วก็หมุนเหรอ โอเคหมุนแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้แล้วนะครับ จะทำให้ไม่เห็นมือเรา จริงหรือเปล่ามีคนบอกไว้นะครับว่า ของผมที่ได้มากับกล้องเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยนะครับว่า ตอนที่ซื้อมาจากร้านนะครับ โกโปรของที่ผมได้มานะครับ ตัวที่ติดโปรโมชั่นของผมเป็นเซตนะครับผมได้ตัวนี้มานะครับแล้วก็จะมีที่เก็บรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับผมถอดเก็บไว้นะครับ ก็แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ แค่นี้นะครับ เขาก็จะมีสายตรงนี้หมุนได้นะครับแล้วก็1 2และ3ท่อนนะครับเวลาใช้งานนะครับก็จะ แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี เลนส์เล็กๆตรงนี้นะครับไว้มองนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีกล้องหน้านะครับ เวลาใช้ก็จะติดแขนเรานะครับ คราวนี้ผมจะลองดูนะครับว่าตัว100 กว่าบาทของผมที่สั่งมาวันนี้นะครับจะใช้งานได้ไหมนะครับ ไปดูกันนะครับ GoPro 10นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มีคนบอกว่าซื้อแบบนี้มาใช้ก็คุ้มอยู่นะเขาบอกแล้ว ที่ตูดมัน อย่าลืมแกะดูที่ตูดมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ ไว้เซลฟี่ตั้งเวลาวิ่งไปถ่ายไปคนเดียวนะครับ ได้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ ต้องหาอะไรมัด <laughs> ก็ไม่ค่อยสะดวกนะผมก็เลยอยากจะลองว่าตัวเนี้ยถ้ามันปรับอย่างนี้ได้ มันจะไม่เห็นแขนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้เก็บก่อนนะครับ ปั๊บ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 นะครับโอเคมาลองสกรูนะครับที่เขา ติดมาให้กับขานะครับอันดับแรกนะครับผมจะลองตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ใส่เข้าไป ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าเวลาถ่ายแล้วนะครับ จะเห็นท่อนแขนท่อนนี้ไหมนะครับ เหมือนกับที่ มีคนเคยบอกไว้ไหมว่า โอเค ครับ Front Screen Option โอเคนะครับ แบบนี้ยังเห็นอยู่นะครับ ถ้าผมงอกว่านี้ล่ะ ยิ่งงอก็ยิ่งเห็นหรือเปล่า อ๋อ แบบนี้ ก็เขาดัดได้นะครับมันก็เลย ไม่เห็นว่ายกแขน ผมจะลองถ่ายดูนะครับว่าติดแขนไหมนะครับใช้งานได้จริงไหมนะครับ ครับ แล้วก็10 วิ เริ่ม 4 3 2ก็ยังเห็นแขนอยู่นะครับ หรือว่าต้องงออย่างนี้ อ๋ออาจจะเป็นงออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองใหม่ สวัสดีนะครับ อีกหนึ่งรูปนะครับ ดูที่ว่าเห็นแขนผมไหมนะครับ เขาใช้ยังไงเนาะไม่เห็นแขน โอเค รูปได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์ของไม้สามท่อนถือว่า คุ้มค่าอยู่นะครับ มีขาตั้งได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ของที่ผมได้มาเนี่ยมันยาวนะครับ มันพับไม่ได้แล้วนะครับ ท่อนนี้คือ ยาวมากเลยนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ แต่อีกตรงนี้นะครับ สามารถ เก็บได้ สบายสบาย ปั๊บปั๊บ แค่นี้เองนะครับ สะดวกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ มา ซื้อไม้ เซลฟี่โกโปรนะครับ ในราคา100 กว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์ท้ายคลิปนะครับ ว่ารูปออกมาเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย